การันตีความสำเร็จของนักธุรกิจสาวคุณโบ กัญธนัช กิตติธีรธรรม CEO แบรนด์ Beauvy Collagen ที่ควงพรีเซนเตอร์คนดังคุณปุ๊กโกะธนชพันธ์บูรณาชีวาวิไลเข้ารับรางวัลที่สุดแห่งปี ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วสำหรับ Beauvy Collagen ที่ได้รับรางวัลจากงาน Thailand Health and Beauty Award มอบรางวัล Winner of THBA 2024 The Masterpiece Business of Supplement ให้กับ Beauvy Collagen โดยทางคุณโบ กัญธนัช CEO แบรนด์ Beauvy Collagen เป็นตัวแทนในการขึ้นรับรางวัลในครั้งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ โบ กัญธนัช กิตติธีรธรรมนะคะ เจ้าของแบรนด์บิววี่ค่ะ
พูดถึงความสำเร็จในวันนี้อีกหนึ่งปีกับการรับรางวัลหน่อยค่ะ
ค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับรางวัลนี้นะคะ รางวัลนี้นะคะก็ทำให้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้แบรนด์นะคะต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ ขอบคุณทางลูกค้าและขอบคุณรายการมากๆเลยนะคะ ที่ให้รางวัลนี้ค่ะ ต้องบอกว่าระยะเวลาที่ผ่านมา 2 ปีของบิววี่อะค่ะ เดินมาเนี่ยเติบโตไปสู่ความสำเร็จมากๆเลยนะคะ แล้วก็ปีหน้านะคะ แบรนด์เราครบ 3 ปีแล้วค่ะ เราก็จะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ เดี๋ยววันนี้พรีเซนเตอร์เราอยู่ในงานด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันในงานค่ะ
อยากให้พูดถึงแบรนด์หน่อยค่ะตัวแบรนด์เป็นแบบคอลลาเจนอะไรยังไงบ้างคะจุดเด่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็แบรนด์ Beauvy Collagen นะคะก็ทำมาปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้วเข้าสู่ปีที่ 3 นะคะ ต้องบอกว่าแบรนด์นะคะก็เป็นอาหารเสริมค่ะบำรุงเรื่องของผิวนะคะบำรุงผิวบำรุงสมองนะคะเพิ่ม energy ระหว่างวันนะคะ ต้องบอกว่าเป็นคอลลาเจนนะคะตัวใหม่นะคะ ต้องบอกว่า Beauvy นะคะเป็นคอลลาเจนนะคะที่ดูแลทั้งสุขภาพดูแลทั้งความสวยค่ะเพิ่ม energy boost ผิว boost สมองค่ะ
สามารถกินได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อ๋อจริงๆสามารถทานได้ตั้งแต่อายุ 18 เลยนะคะจนถึงอายุ 45 นะคะแล้วก็ 50 ก็ยังทานได้อยู่ค่ะต้องบอกว่าแบรนด์ Beauvy Collagen น่ะค่ะเป็นคอลลาเจนที่ทำมาสำหรับที่เหมาะกับคนทุกวัยเลยนะคะเพราะว่าเนื่องจากเราบำรุงเรื่องของสมองด้วยนะคะแล้วก็ยังเพิ่มเรื่องของความสวยนะคะ boost ผิว boost สมองค่ะแล้วก็ยังช่วยเรื่องของความจำแล้วก็เพิ่มในเรื่องของสุขภาพผิวสุขภาพ เรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ
คิดว่าอะไรเป็นจุดแข็งที่ครองใจผู้บริโภคมาเกือบ3 ปีแล้วคะ
จริงๆแล้วจุดแข็งของเราก็ต้องบอกว่าเป็นในเรื่องของสารสกัดค่ะสารสกัดของเรานะคะก็คัดจากทั่วโลกเลย 27 ชนิดนะคะแล้วก็มีหลายๆตัวนะคะที่ช่วยในหลายๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านความสวยนะคะด้านการบำรุงสมองการโฟกัสนะคะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเราด้วยค่ะ
แน่นอนเห็นบอกว่าจะมีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในการฉลองครบรอบ3 ปีทีนี้เราจะแตกลายผลิตภัณฑ์เพิ่มด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะของแบรนด์ Beauvy นะคะเราจะแตกลายในต้นปีหน้านะคะก็จะเป็นเรื่องของ skincare ค่ะ cosmetic นะคะแล้วก็เรื่องการดูแลผิวนะคะตั้งแต่ภายนอกถึงภายในค่ะ
ค่ะอย่างนี้สมมติว่าถ้าใครสนใจ อยากได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์อยากเข้ามาสั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะในฐานะผู้บริโภคต้องมาในช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะช่องทางของเรานะคะก็จะเป็นช่องทางออนไลน์นะคะทั้งในส่วนของแพลตฟอร์มนะคะเพจ Facebook นะคะ Beauvy Collagen นะคะ Beauvy Gummy นะคะและในส่วนของ TikTok นะคะก็เข้าไป search ได้เลยค่ะคำว่า Beauvy นะคะแล้วก็เร็วๆนี้นะคะเราจะเข้าสู่ตลาด Modern Trade แล้วค่ะจะหาซื้อได้ง่ายแล้วค่ะ
อยากจะฝากบอกอะไรกับผู้บริโภคหน่อยไหมคะ
ค่ะก็ฝากติดตามแบรนด์ Beauvy นะคะจริงๆแล้วแบรนด์ Beauvy อะค่ะต้องบอกว่าเป็นคอลลาเจนนะคะที่เราตั้งใจทำสารสกัดขึ้นมาเพื่อให้ได้ประโยชน์จริงๆนะคะกับคนที่ทานจริงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวสุขภาพผิวบำรุงผิวบำรุงสมองครบจบเลยนะคะในคอลลาเจนซองเดียวนะคะก็ฝากตัวฝากด้วยนะคะแล้วก็ในต้นปีหน้านะคะเราก็จะเพิ่มแบรนด์สินค้าในหลายๆรูปแบบนะคะอยากให้ติดตามแบรนด์ Beauvy Collagen ด้วยค่ะ
พี่บุ๊กในฐานะพรีเซนเตอร์แบรนด์ Beauvy Collagen เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะหลังจากที่เราแบบได้ใช้ตัวนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วต้องย้ำเลยถ้าเกิดสมมติว่านักข่าวทุกๆท่านรู้และทราบอยู่แล้วว่าเวลาบุโกะจะรับอะไรเนี่ยบุโกะต้องบอกเลยว่าเราอะเริ่มต้นจากการใช้เองจริงๆแล้วก็ทานเองจริงๆอย่าง
ค่ะ
Beauvy Collagen เนี่ยเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะคะที่มีส่วนสารสกัดนะคะช่วยนอกจากผมผิวเล็บแล้วยังมี energy ทำให้มีการบำรุงสมองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยบุโกะการันตีเลยค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นผมผิวเล็บ
เออ
เออการันตีเลย
แล้วก็ที่สำคัญคือบำรุงสมองด้วยการทำงานของบุโกะในแต่ละวันต้องใช้สมองเยอะเพราะว่าเราต้องวิ่งงานตั้งแต่เช้า
ค่ะ
นะคะถึงค่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญก็ร่วมกันพัฒนาวิจัยนะคะได้สูตรนี้ออกมาแล้วพอมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วใช้จริงมากว่าแบบ3ปีแล้วอะก็รู้สึกว่า ไม่ใช่แค่เรานะคุณผู้ชมที่ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำเนี่ยรวมถึงเจ้าของเองเนี่ยเขาก็ยังให้การไว้วางใจเราอยู่บุโกะก็อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าอยากจะดูแลสุขภาพอยากได้คอลลาเจนดีๆที่นอกจากจะบำรุงผมผิวเล็บแล้วเนี่ยนะคะยังบำรุงสมองอีกด้วยให้นึกถึง Beauvy Collagen Tripeptide ค่ะรับรองเลยว่าทั้งสารสกัดนะคะและสิ่งต่างๆนะคะที่อยู่ใน1ซองอยู่ใน1กล่องเนี่ยนะคะเรียกว่าอัดเต็มทั้งคุณภาพและปริมาณอย่างแน่นอนค่ะ
อย่างคุณพี่ร่วมงานกับพี่บุ๊กโกะเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากค่ะพี่บุโกะก็ตั้งใจทำงานนะคะพี่บุโกะงานเยอะอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็ดื่มคอลลาเจนทุกวันค่ะแล้วก็ตั้งใจทำงานมากๆช่วยกันพัฒนามุ่งมั่นในการพัฒนาแบรนด์ต้องบอกว่าต้นปีนี้นะคะ Beauvy ของเราจัดใหญ่จัดเต็มแน่นอนค่ะ
ใช
เพิ่ม line product เพียบเลยค่ะและมีการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่แน่นอนค่ะอยากให้ทุกคนติดตามให้บุโกะชวนนิดนึงค่ะ
่ ใช่ค่ะเดี๋ยวต้นปีหน้านะคะก็มีผลิตภัณฑ์รายอื่นของทาง Beauvy นะคะก็นอกจาก Beauvy Collagen แล้วเรายังจะออกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็ beauty แล้วก็ healthy ออกมาด้วยแน่นอนค่ะก็อยากจะให้เจ้าของนะคะ จ้างผู้บริโภคตัวต่อๆไปด้วยนะคะเพราะว่าเราอยู่ตั้งแต่ขั้นตอนที่เขาเริ่มผลิตแล้วก็ดูส่วนสารสกัดต่างๆคือเรียกว่าเป็นครอบครัวเลยนั่นแหละค่ะทำให้เรารู้ว่าอะไรที่จะเข้าไปสำหรับผู้บริโภคเนี่ยถ้าบุโกะรู้สึกว่ามันดีแล้วนะถ้าเกิดเอาบุโกะอยู่อะค่ะถ้าเกิดใครเคยเห็นหน้าว่า17 7 ปีที่แล้วนอกจากศัลยกรรมแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยอะอันเนี้ยเป็นส่วนที่ดีมากๆแล้วก็ฝาก Beauvy ด้วยไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ลายอื่นๆก็ฝากไว้ด้วยค่ะ
ค่ะก็คุณบุโกะค่ะทานเองใช้จริงนะคะอยากจะมาย้ำให้กับทุกคนได้ทราบนะคะก็
คุณโบ
ติดตามพวกเรานะคะในแบรนด์ Beauvy แล้วก็ขอฝากผลงานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะเปิดหนังแล้วนะคะ วันที่ 6 พฤศจิกายนนี้รอบกาล่านะคะ เรียนเชิญด้วยนะคะ แล้วก็หนังเข้าโรงแล้วนะคะเอ็นพิโซค่ะปณิธานหวานน้อยนะคะ
ใช
เข้าโรงใน่วันที่ 7 พฤศจิกายนนี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
รอบกาล่าเชิญพี่ๆสื่อมวลชนด้วยที่ Royal Paragon Hall นะ
ค่ะ
ได้ไปค่ะ
คะ
เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญทุกคนเลยนะ
ฝากด้วยฝากด้วยค่ะ
พี่พูดอะไรหน่อย
คะ
ค่ะก็ ฝากแบรนด์ Beauvy Collagen ไว้ด้วยนะคะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะสำหรับยุคใหม่นี้เลย นอกจากเราจะต้องมีผิวสวยแล้วเราก็ต้องมีสมองด้วยค่ะ